ถ้าคุณรู้ตัวว่าตกเครื่องบินนะครับ อย่าเพิ่งรีบจองตั๋วกับเคาน์เตอร์ตรงนี้ทันทีเลยนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมสมมติถ้าไปกรุงเทพตอนนี้วันนี้
นะคะประมาณ 6,000 กว่าบาท
อ๋อ 6,000 กว่าบาท ขอบคุณครับ <laughs> เพราะว่าราคาตั๋วมันมีราคาสูงถึง 6,000 บาท ซึ่งเที่ยวหลักร้อยของเรานะครับ ไม่จ่ายราคานั้นอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะไปอีกวิธีนึงครับ โดยเข้าไปที่ bus ticket นะครับ ก็คือหาตั๋วรถทัวร์นะครับ ไปทันอยู่แล้ว มีตั้งแต่ราคา 800 600 700 นะครับ นี่นะฮะ 640 บาทเท่านั้น ไปฮะ 640 บาทโดยรถทัวร์สำหรับคนตกเครื่องบิน ต้องมาเช็คอินก่อน ขอบคุณครับ เราก็จะได้แบบนี้มานะครับ ผมมีโหลดใบหนึ่งครับ ลงกรุงเทพครับ นี่เป็นจักรยานของเราฮะกำลังจะขึ้นโหลดแล้ว นี่นะครับ เราก็จะได้ที่นั่งข้างล่างก็มีที่วางเยอะอยู่นะ Welcome drink โอ้ มี snack ด้วย ตอนกลางคืนเนี่ยเขาจะแวะให้เรา กินข้าวตอนตี 1ข้าวราดแกงนะครับ หรือว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ ข้าวขาหมู หรือว่าจะเป็นข้าวต้มที่เป็นชุด ขอบคุณครับ ปกติก็ไม่ได้กินข้าวดึกขนาดนี้นะครับเนี่ย เหมือนโดนบังคับกินเลย ไม่ธรรมดานะ บนเครื่องบินไม่มีนะครับเนี่ย มีของฝากให้ช้อปปิ้งด้วยนะครับ ของฝากน่ากินมาก มีเยอะด้วย ไม่น่าเชื่อนะเนี่ย มาถึงกรุงเทพเป็นเวลาตี 5กลางยานพาหนะ พร้อมออกเดินทางเทพนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะปั่นไปที่พักเรานะครับ